ค่ะ เรามาดูกันว่าการเป็นสมาชิกกับศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดกันนะคะ การเป็นสมาชิกก็เหมือนกับว่าเราเป็นสมาชิกกับ ทางโลตัสหรือว่า MK นะคะ เวลาเราไปทานอาหารไปซื้อของ เราก็จะได้รับส่วนลดตามที่เขาจัดไว้ให้นะคะ 5% บ้าง 10% บ้างแล้วแต่นะคะ ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเป็นสมาชิก แล้วคุณซื้อประกันวินาศภัยทุกชนิดนะคะ คุณก็จะได้รับส่วนลดมาตรฐาน 5-12% นะคะ ตามที่บริษัทจัดไว้ให้ มันไม่ได้น่ากลัวนะคะว่าเป็นแล้ว คุณจะต้องถูกบังคับให้ไปขายประกันไปบังคับให้ไปอบรม อันนั้นหมายถึงว่าคุณต้องทำเป็นธุรกิจ คือคุณเป็นนายหน้าวินาศภัยนะคะ เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าเป็นสมาชิกแล้วจะต้องโดนบังคับทำนู่นทำนี่ ไม่ใช่ เป็นสมาชิกมีแต่ดีกับดีนะคะ สมัครเลยค่ะ เชื่อเจ๊